นี่อะไรเนี่ยนิ้วสุคุนะนี่
อย่าทำเชียวนะ นิ้วของเรียวเมนสุคุนะ
แดกเลย เอออะไรวะ สุคุนะเข้ามาในร่างกายฉันเลยพอกินนิ้วแล้วแบบเอ้ยไอเชี่ยกินนิ้วพวกไอ้นี่เปิดกูเลย ทำไมวะโอ้โหกูจอกยังไง เฮ้ยทำไมมึงใช้เป็นน้ำน้ำเนี่ยมึงปานวาลีปะเนี่ยไอหานี่กูเล่นจูจุสึหรือดาบพิฆาตอสูรวะ งงไปหมดแล้วกินนิ้วสุนัขแล้วแบบเก่งขึ้นเลยอะ เอาว่ะมีปืนด้วยของเออมันชื่ออะไรนะ ลืมละเอายิงไม่ได้อีกไม่มีสุนหมู่บ้านนี้ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นว่ะกูอยากกินนิ้วอีกเลยเนี่ยเอานิ้วมาให้กูกินดิ ไอ้นี่เปิดกู มันเป็นอะไรวะนี่ไงเฮ้ยกูกินไปนิ้วเดียวกูเก่งขนาดนี้เลยเนี่ย โอเค เฮ้ย มึงอะไรเนี่ยยืนหาไง เอาเรื่องกูโดดสูงด้วย มาดิ monster ปะเนี่ยโอเค monster